เสียงลมหวีดหวิวดังก้องทั่วป่าลึก บนถนนสายเล็กๆที่ตัดผ่านความมืด รถกระบะเก่าๆคันหนึ่งแล่นช้าๆ ท่ามกลางบรรยากาศที่วังเวง แสงไฟหน้ารถส่องสว่างเป็นทางยาว เผยให้เห็นความว่างเปล่าของถนนที่ทอดยาวไปไม่มีที่สิ้นสุด ขับเร็วหน่อยไม่ได้หรือว่าไอ้เต้ย เสียงของเปียกเพื่อนสนิทผู้โดยสารข้างคนขับ พูดขึ้นพร้อมเสียงเบื่อหน่าย ขณะที่เขากำลังแกะขนมปังไส้กรอก มึงจะรีบไปไหน ถนนนี่มันมืดจะตาย ขับเร็วเกินเดี๋ยวได้พุ่งลงข้างทาง เต้ยคนขับตอบกลับด้วยน้ำเสียงจริงจัง พลางจับพวงมาลัยแน่น อ้อมแฟนสาวของเต้ยที่นั่งเบาะหลัง หันไปมองออกนอกหน้าต่าง ใบหน้ามีแววหวาดหวั่น นี่มันน่ากลัวนะเต้ย ทำไมเราไม่เลือกทางอื่น ฉันไม่ชอบถนนแบบนี้เลย เปียกหัวเราะพลางล้อเลียน โอ๊ยกลัวอะไร เรื่องผีๆนั่นมันก็แค่เรื่องเล่าไอ้อ้อม ถ้ามีผีโผล่มาจริงๆ เดี๋ยวพี่เปียกคนนี้จะปราบให้ดูเอง เต้ยหัวเราะแห้งๆ ขณะขับรถต่อไป อย่าพูดเล่นแบบนั้นเปียก ถนนเส้นนี้มันมีประวัติจริงๆ เปียกเริ่มเล่าเรื่องที่เขาเคยได้ยินมา เขาว่ากันว่า เมื่อหลายปีก่อน ถนนเส้นนี้เคยเกิดอุบัติเหตุใหญ่ รถทัวร์คันหนึ่งพุ่งลงไปในเหวข้างทาง คนตายยกคัน ไม่มีใครรอดเลย แล้วหลังจากนั้นก็มีคนเล่าว่าเห็นผู้โดยสารเดินเตร่ข้างถนน บางคนยังโบกรถด้วยซ้ำ อ้อมเบิกตากว้าง แล้วพวกเขาเจออะไรอีกเหรอ หลายอย่าง บางคนเห็นเด็กวิ่งตัดหน้า บางคนเห็นผู้หญิงในชุดขาวยืนอยู่ริมถนน แล้วที่เล่ากันเยอะสุดก็คือ ถ้ามีใครโบกรถตอนกลางคืน ห้ามจอดรับเด็ดขาด เพราะคนนั้นอาจจะไม่ใช่คน เต้ยฟังพลางจ้องไปข้างหน้า เขาพยายามทำเหมือนไม่สนใจ แต่ใบหน้าของเขากลับแสดงถึงความกังวลลึกๆ อ้อมมองเปียกด้วยความหวาดระแวง นี่ นายแน่ใจใช่ไหมว่าแค่เรื่องเล่า เปียกหัวเราะ แน่สิเรื่องแบบนี้ใครๆก็แต่งขึ้นมาหลอกเด็ก ทันใดนั้น อ้อมก็สะดุ้งร้องเสียงหลง หยุดรถ หยุดเดี๋ยวนี้ เต้ยเหยียบเบรกอย่างแรง รถกระบะหยุดนิ่งกลางถนน เสียงยางเสียดสีพื้นถนนดังสนั่น อะไรของเธออ้อม เปียกหันไปถามอย่างตกใจ ขณะที่อ้อมยังคงจ้องออกไปนอกหน้าต่าง ด้วยใบหน้าซีดเผือด ที่ข้างทาง หญิงสาวในชุดขาวผมยาวสยายยืนอยู่นิ่งๆใต้แสงจันทร์ เธอไม่ได้ขยับตัว แต่สายตาของเธอจ้องตรงมาที่รถอย่างแน่วแน่ เปียกรีบเปิดกระจกด้านข้างเล็กน้อยเพื่อมองให้ชัดขึ้น เขากลับสะดุ้งเมื่อหญิงสาวขยับตัวเล็กน้อยแล้วเดินช้าๆเข้ามาใกล้รถ เสียงฝีเท้าของเธอดังท่ามกลางความเงียบ เธอเดินมาถึงหน้าต่างฝั่งอ้อมและเคาะกระจกเบาๆ เสียงเคาะดังเหมือนเสียงกระซิบในหู ช่วยไปส่งหน่อยค่ะ บ้านอยู่ข้างหน้า อ้อมรีบหันไปมองเต้ย อย่าเลยเต้ยมันแปลกมาก เต้ยลังเล สายตาสลับระหว่างหญิงสาวที่ยืนอยู่ด้านนอกกับอ้อมที่กำลังตัวสั่น เปียกพูดเสียงเบาแต่เร่งเร้า เฮ้ย มึงจะจอดรับเธอจริงๆเหรอ คนกลางป่ากลางเขาแบบนี้เนี่ยนะ เต้ยตอบกลับอย่างไม่มั่นใจ แล้วถ้าเธอเป็นคนจริงๆล่ะ เราจะปล่อยเธอไว้แบบนี้เหรอ ในที่สุด เต้ยลดกระจกลงช้าๆ หญิงสาวก้มหน้ามองเขาด้วยรอยยิ้มที่ดูแปลกประหลาด เธอพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย ขอบคุณค่ะ ก่อนเปิดประตูขึ้นมานั่งเบาะหลังข้างอ้อม ทันทีที่เธอนั่งลง บรรยากาศในรถก็เปลี่ยนไป ความเย็นยะเยือกแผ่กระจายรอบตัว ราวกับมีลมหนาวที่ไม่มีที่มา พัดเข้ามาในรถ เปียกยกมือขึ้นลูบแขน อากาศมันเย็นแบบนี้ได้ไงวะ มันหน้าร้อนนี่ อ้อมไม่พูดอะไร เธอนั่งนิ่งและจ้องหญิงสาวด้วยแววตาหวาดกลัว หญิงสาวหันไปมองอ้อมและเอ่ยเบาๆ ไม่ต้องกลัวค่ะ ฉันแค่อยากกลับบ้าน หญิงสาวเริ่มพูด รู้ไหม ถนนเส้นนี้ไม่ใช่ที่สำหรับคนเป็น อ้อมตัวสั่นขณะที่เธอจ้องหญิงสาวด้วยความกลัว พี่พูดอะไรคะ หญิงสาวหันมายิ้มเล็กๆก่อนพูดต่อ ที่นี่คือ ที่ที่คนมาแล้วไม่ได้กลับไป บางคนทิ้งความลับไว้ บางคนก็ทิ้งชีวิตไว้ที่นี่ เปียกพยายามพูดกลบเกลื่อน เออบ้านของพี่อยู่ไกลไหมครับ หญิงสาวไม่ตอบ แต่จ้องไปข้างหน้าแทน ทันใดนั้น รถกระบะก็ดับเครื่องกระทันหัน แม้กระจกยังขึ้นไฟหน้าก็ยังสว่าง เต้ยลงจากรถเพื่อตรวจดูเครื่องยนต์ แต่ทุกอย่างดูเหมือนปกติ เครื่องยนต์เย็นสนิทเหมือนรถจอดมานาน แต่น้ำมันยังเต็มถัง และไม่มีร่องรอยของความเสียหาย ในรถอ้อมกับเปียกเริ่มกระวนกระวาย เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นรอบๆรถ เสียงเหมือนเด็กเล่นซ่อนหาดังสลับไปมาในความเงียบ อ้อมเริ่มกอดตัวเองแน่นหันมาพูดกับเปียก นายได้ยินเสียงอะไรไหม มันมาจากไหนกันแน่ เปียกพยายามมองไปรอบๆผ่านกระจกหน้าต่าง แต่ไม่พบอะไรนอกจากความมืด เสียงอะไรวะ หรือว่ามีคนอยู่แถวนี้ หยุดพูดเล่นได้แล้ว เขากล่าวเสียงสั่นพลางจ้องไปยังเงาในป่า ทันใดนั้น เสียงเคาะกระจกดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้แรงและดังเหมือนคนกำลังเร่งเร้า อ้อมสะดุ้งสุดตัว หญิงสาวในชุดขาวที่นั่งอยู่เบาะหลัง ก้มหน้าและพูดเบาๆด้วยเสียงเย็นชา เวลาของพวกคุณกำลังจะหมดลง เต้ยกลับมาที่รถพร้อมกับความรู้สึกไม่สบายใจที่ทวีคูณ แต่สิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาช็อกจนแทบพูดไม่ออก เปียกและอ้อมหายตัวไป ไม่มีร่องรอยของพวกเขาในรถหรือบริเวณใกล้เคียง เขาตะโกนเรียกชื่อทั้งสองคน เปียก อ้อม พวกนายอยู่ไหน เสียงของเขาสะท้อนกลับมาในความมืดแต่ไม่มีเสียงตอบรับ ทันใดนั้น เสียงกระซิบที่เย็นเยือกดังมาจากป่า เสียงนั้นพูดว่า กลับมาเถอะ ที่นี่คือบ้านของคุณแล้ว เต้ยรู้สึกเหมือนตัวเองถูกล้อมด้วยความมืดที่เคลื่อนไหวได้ เขาหันไปมองรอบตัวและพบรอยเท้าจางๆที่นำเข้าไปในป่าลึก เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังก้องอยู่รอบๆ เหมือนเสียงเด็กเล่นซ่อนหา เขาตัดสินใจเดินตามรอยเท้านั้นเข้าไปในป่า โดยไม่รู้ว่าอะไรจะรอเขาอยู่ ทุกก้าวที่เขาเดิน เสียงหัวเราะและเสียงกระซิบยิ่งดังชัดเจนขึ้น แต่ไม่มีร่องรอยของเปียกและอ้อมเลย ในที่สุด เขามาหยุดอยู่หน้าหลุมศพสามหลุมที่ตั้งอยู่กลางป่า หลุมศพสองหลุมแรกมีชื่อของเปียกและอ้อมสลักไว้อย่างชัดเจน ส่วนหลุมที่สามยังว่างเปล่า แต่มีพลั่ววางพิงอยู่ข้างๆ เหมือนกำลังรอคอยใครบางคน เสียงของหญิงสาวในชุดขาวดังขึ้นจากด้านหลัง ถึงเวลาของคุณแล้ว คุณไม่สามารถหนีได้อีกต่อไป เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยแต่เยือกเย็นจับใจ เต้ยรู้สึกหนาวเยือกถึงกระดูก มือของเขาสั่นขณะจับไฟฉายแน่น เสียงลมพัดผ่านใบไม้คล้ายเสียงกระซิบ เสียงของหญิงสาวดังขึ้นจากด้านหลัง ถึงเวลาของคุณแล้ว เต้ยหันกลับไปทันที และพบหญิงสาวในชุดขาวยืนอยู่ตรงหน้า เธอไม่ได้อยู่คนเดียว แต่มีเงาดำหลายร่างล้อมรอบตัวเธอ พวกมันค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ พวกเขาไม่อยากให้คุณจากไป เธอกล่าวเสียงเยือกเย็น ที่นี่คือที่ที่คุณต้องอยู่ตลอดไป เต้ยพยายามวิ่งหนี แต่ทุกครั้งที่เขาวิ่งไปข้างหน้า เขากลับวนมาที่เดิม หลุมศพสามหลุมยังคงตั้งอยู่ และชื่อของเขาก็ปรากฏขึ้นช้าๆบนหลุมที่สาม เสียงหัวเราะและเสียงกระซิบดังก้องในหัวเขา เสียงของหญิงสาวดังขึ้นอีกครั้ง ที่นี่ไม่มีทางออก รุ่งเช้า แสงแรกของวันสาดส่องผ่านหมอกที่ยังคงคลุ้ง อยู่เหนือถนนสายเปลี่ยว ชาวบ้านสองคนที่ขับรถผ่านมา เจอรถกระบะเก่าจอดทิ้งไว้ข้างถนน มันดูเหมือนจอดนานหลายชั่วโมง กระจกหน้าเปื้อนไปด้วยฝุ่นและคราบน้ำค้าง แปลกจริง ใครจอดรถตรงนี้กลางคืนกัน ชายวัยกลางคนคนหนึ่งเอ่ยขึ้นพลางลงจากรถ เขาเดินไปสำรวจรอบรถ แต่ไม่พบใครอยู่ในนั้น เขาลองเคาะกระจกและมองเข้าไป แต่ภายในว่างเปล่า อีกคนพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงกังวล ฉันเคยได้ยินเรื่องเล่าของถนนเส้นนี้ จะเป็นไปได้ไหมว่า ชายคนแรกตัดบท หยุดพูดเรื่องไร้สาระหน่อยน่า รีบกลับเถอะ เดี๋ยวไปแจ้งตำรวจให้มาดูแทน แต่ก่อนที่ทั้งสองจะเดินกลับไปที่รถของตน เสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นรอบตัว เสียงนั้นเหมือนมาจากลึกในป่า พวกเขาไม่เคยจากไป ทุกคนต้องอยู่ที่นี่ ทั้งสองหยุดชะงัก หันมองไปทางป่าที่เสียงนั้นดังขึ้น ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความตกใจและกลัว ภายในป่า ใต้ร่มเงาของต้นไม้ที่ปกคลุมจนแสงแทบไม่ลอดผ่าน หลุมศพสามหลุมตั้งเรียงกันอย่างน่าประหลาดใจ สองหลุมแรกมีชื่อเปียกและอ้อมสลักไว้อย่างชัดเจน ส่วนหลุมที่สามชื่อเต้ยเพิ่งถูกสลักใหม่สดๆ ตัวอักษรยังคงมันวาวเหมือนเพิ่งถูกจารึก เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ เสียงกระซิบแผ่วดังซ้ำอีกครั้ง ไม่มีใครหนีจากถนนสายนี้ได้ ภาพตัดกลับมาที่ถนน ขณะที่รถของชาวบ้านสองคนแล่นออกไป เสียงเครื่องยนต์ดังก้องในความเงียบ ก่อนที่ทุกอย่างจะกลับเข้าสู่ความวังเวงเดิม ถนนสายเปลี่ยวทอดยาวไปในความมืด เหมือนไม่มีที่สิ้นสุด เงาของหญิงสาวในชุดขาวปรากฏอยู่ไกลๆ เธอจ้องมองถนนเหมือนรอคอยเหยื่อคนใหม่ที่จะผ่านเข้ามา